สวัสดีเพื่อนๆ FC ชาว 1Y1 Channel กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้เป็นรายการส่องพระตามประสา 1Y1 เราก็จะมาหยิบพระเครื่องที่ผมมีมาให้ทุกท่านได้ชมกัน วันนี้ก็ลงทุนหยิบเป็นพระเครื่องของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับผม เป็นพระผงเสาห้าคุณทวีแห่งวัดบ้านไร่นะครับ หลวงพ่อคูณท่านสร้างพระไว้ค่อนข้างจะหลายรุ่น แต่รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ผมมี แล้วก็เลยอยากแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับผม เป็นรุ่นเหลือกินเหลือใช้นะครับผม เสาห้าคุณทวีพร้อมกับกล่องนะครับ ก็จะมาดูเนื้อหาสาระขององค์พระกันนะครับ เรามาดูพระกันจริงๆนะครับผม อาจจะไม่มีสาระเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรเนาะ นี่นะครับผม นี่นะครับผม อันนี้เป็นตัวพระเครื่องนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับผม หยิบมาให้ชมกันนะครับ นี่ องค์นี้แท้นะครับ มั่นใจว่าแท้ เพราะว่าท่านสร้างพระไว้ค่อนข้างจะเยอะนะครับผม เป็นรูปหลวงพ่อคูณนั่งยองๆอยู่ในซุ้มนะครับ ด้านหน้าพิมพ์สลักคำว่าหลวงพ่อคูณไว้นี่นะ หลวงพ่อคูณซุ้มนะครับ ตรงนี้เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งผมไม่แน่ใจนะฮะ อยู่ด้านใน นี่เป็นด้านหลังนะครับผม วัดบ้านไร่นะครับ เป็นยันหรือเปล่า นี่คืออะไร 2755 ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อันนี้คือได้มาก็เลยหยิบมาให้ดูกันเลยนะครับ กับองค์นี้นะครับ พระผงหลวงพ่อคูณ สวยๆเลยองค์นี้